หลังจากดูวิธีเย็บขอบเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาดูวิธีเข้าขอบนะครับผมไปเลยครับ เราเริ่มจากข้างซ้ายก่อนเลยนะครับ จุดไหนที่เราจะใส่หูนะครับแล้วก็ขีดไว้ก่อนเอาชอล์กขีดไว้เลยนะครับ จุดที่เราจะใส่หู เราจะมีอยู่สามหูนะครับ แบบนี้จะเป็นแบบกางเกงหกหูนะครับ หูทั้งหมดจะมีหกหูข้างละสาม ขอบด้านซ้ายเนี่ยที่เราตัดไว้อย่างเงี้ยครับ เราก็ให้ ให้ตรงที่เราตัดเนี่ยขอบเนี่ยให้มันเสมอกับรอยพับ สาบนะครับ นะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวก็เย็บไปตามที่เราเผื่อเย็บนะครับ เราเผื่อเท่าไหร่ อันนี้ผมเผื่อไว้ครึ่งนิ้วนะครับ <coughs> เราย้ำตรงปลายนิดนึง แล้วเราก็เว้นเว้นช่องไว้ประมาณสักครึ่งนิ้วนะครับ เอาไว้ใส่ซิป ไว้สอดซิปนะครับ เดี๋ยวก็เย็บต่อมาเลย เย็บไปจนสุดเลยนะครับ ใส่หูด้วยนะครับ ครับ พอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็มา รูดลงให้มันเรียบๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาขอบในห่อนะครับ แต่ตรงขอบนอกนี่ให้มันพับขึ้นมาแบบนี้นะครับ อย่าให้มันล้มลงแบบนี้นะครับ ให้มันพับขึ้นมาแบบนี้ตรงชิ้นผ้านะครับ เสร็จแล้วเราก็ขอบในห่อไว้นะครับ นี่ เอาขอบในห่อไว้แบบนี้นะครับ จัดระเบียบให้มันสวยๆแล้วเราก็เริ่มเย็บเลยครับ เริ่มเย็บจากจากตรงนี้นะครับ จากตรงสาบนะครับ ข้างซ้าย เย็บให้มันชิดร่องที่สุดนะครับ อย่าให้มันปีนขอบนะครับผม เย็บมาถึงจีบหลังนะครับ แล้วก็ย้ำไว้ เสร็จแล้วเราก็ติดหูก่อน เสร็จแล้วเราก็ติดหูก่อนนะครับ หูสองนิ้ว วัดขนาดด้วยนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ ด้านบนเราก็พับลงแบบนี้เลย ย้ำ แน่นๆนะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองหูนะครับ ไอ้หูที่สามเนี่ย เราเอาไว้เย็บตอนที่เราเข้าขอบด้านหลังนะครับ หูที่สาม ครับ พอเย็บเสร็จใช่ไหมครับ เราก็มาขีบตรงนี้นะครับ ขีบตรงชิ้นผ้านะครับ ขีบตามตามรอยพับของสาบนะครับ ตรงที่เราใส่เคมีสาบนะครับ ขีบลงไปถึงเส้น ที่เราเย็บไว้นะครับ เสร็จแล้วก็แบะแบะตัวสาบลงมาแบบนี้นะครับเนี่ย แบะให้มันลงเนี่ยมันจะมีรูที่เราเว้นไว้ใส่ซิปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ พอเราแบะลงมาอย่างนี้เราก็ย้ำพับขอบด้านนี้เข้ามาให้มันเสมอกับสาบ ย้ำไว้เลย นี่ครับเสร็จแล้วก็ตัดทิ้ง นี่แค่นี้ก็เสร็จทีนี้เราก็มาตอกตะขอ ข้างซ้ายนี่จะเป็นตะขอสามขานะครับ เราก็ขยับเข้ามาประมาณครึ่งนิ้วแล้วให้มันอยู่ครึ่งกลางของขอบนะครับ นี่ตะขอสามขา จะมีอยู่สามขานะครับ ปักลงไปให้มันตรงที่เรามาร์กไว้นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีไม้บรรทัดที่เป็นเหล็กนะครับ เอามาลองตรงนี้นี่ แล้วก็ฝาปิดตะขอมาปิด เสร็จแล้วเราก็พับพับขาตะขอนะครับ เหล็กทุบนี้ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้ค้อนใช้อะไรมาทุบแทนก็ได้นะครับที่เป็นเหล็กนะครับ นี่เสร็จแล้วครับ ทางขวาเราก็ติดซิปนะครับให้เรียบร้อย แล้วเราก็มาติด ไอ้ตรงนี้เราพับก่อนนะครับเนี่ยครับ เพื่อความมั่นคงแข็งแรงให้เย็บสองรอบนะครับ ครับแล้วเราก็มาเริ่มเลยครับให้วางขอบเสมอกับชิ้นหลัง ไม่ต้องดึงครับไม่ต้องไม่ต้องดึงชิ้นผ้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวชิ้นผ้ามันจะยืดนะครับ ด้านล่าง เราแค่ประคองไปเฉยๆนะครับไม่ต้องดึง ไม่ต้องกดไม่ต้องดึงไว้เลย แล้วก็ใส่หูไปด้วย ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ถ้าชัดก็บอกว่าชัดด้วยนะคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมครั้งหน้าผมจะได้เปลี่ยนมุมกล้องให้ดูใหม่นะครับ พอมาถึงตรงซิปให้ให้เรา รูดซิปลงด้วยนะครับเนี่ยให้เปิดซิปด้านนี้ออกมานะครับ ตรงนี้เราก็ตัดให้มันเสมอชิ้นหน้า ข้างขวานี่เราจะต้องใส่ตะขอสองขานะครับ ต่อตะขอให้มันตรงกับซิปเลยนะครับเนี่ยตรงกลางขอบให้มันตรงกับขนาดไอ้ตรงกับซิปนะครับตะขอสองขา นี่นะครับสองขา ให้มันอยู่ตรงกับซิปและให้มันอยู่ตรงกลางขอบด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเคมีแข็งมาลองอีกชั้นหนึ่ง แล้วเราก็เอาฝาปิดมาปิดนะครับ เสร็จแล้วก็พับขาตะขอเข้ามาพับเข้ามาด้านในนะครับ พับเข้าหากันนะครับนี่ นี่แบบนี้ครับ ตรงปลายนี้เราพับตามจินตนาการของเราได้เลยนะครับ ตรงเนี้ยเราจะพับเป็นรูปยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมนี่ผมพับตรงเลยอย่างเดียวนะครับ <coughs> เราจะพับเอาก็ได้หรือว่าเราจะเย็บกลับเอาก็ได้นะครับ ตรงนี้ ไม่มี ผิดไม่มีถูกนะครับ แล้วแต่เราชอบ พอเราเย็บกลับออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงๆแบบนี้ แล้วเราก็มาเริ่มเข้าขอบในเลยครับ ม้วนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ม้วนเข้ามาข้างในเหมือนเดิม แล้วก็ปิดไว้ เริ่มเย็บจากกีบหลังนะครับ ทั้งสองข้าง พอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็เย็บลงมา ตรงขอบในนะครับ ย้ำตรงขอบในไว้นะครับ นี่ครับ แค่นี้พอ นี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ขอบในก็จะติดไว้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็ติดหูก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการเข้าขอบนะครับ แล้วเราไปดูวิธีเข้าเป้าต่อเลยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ